อริยสัจในรูปแห่งปฏิจจสมุปบาท มีในขณะแห่งเวทนา ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เพราะอาศัยซึ่งธาตุทั้งหลายหกประการ การก้าวลงสู่ครรภ์ย่อมมี เมื่อการก้าวลงสู่ครรภ์มีอยู่ นามรูปย่อมมี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เราย่อมบัญญัติว่านี้เป็นความทุกข์ดังนี้ ว่านี้เป็นทุกขสมุทัยดังนี้ ว่านี้เป็นทุกขนิโรธดังนี้ ว่านี้เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาดังนี้ แก่สัตว์ผู้สามารถเสวยเวทนา